หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สองสาม สำนักงานพัฒนาภาค สอง เปิดการฝึกอบรม ชุมชนเข้มแข็งตามแนวชายแดน เพื่อเป็นการให้ความรู้ความเข้าใจ ตระหนักปัญหายาเสพติด และเป็นการประชาสัมพันธ์แผนงานโครงการที่กองทัพได้ดำเนินการ ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ร่วมกับส่วนราชการ และหน่วยงานด้านความมั่นคงในพื้นที่อำเภอปากชม จังหวัดเลย จัดพิธีเปิดการฝึกอบรม ชุมชนเข้มแข็งตามแนวชายแดน พันเอกณัฐชัย ปัญญาใส ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สองสาม สำนักงานพัฒนาภาค สอง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกำลังพลร่วมกับส่วนราชการ และหน่วยงานด้านความมั่นคงในพื้นที่อำเภอปากชม จังหวัดเลย จัดพิธีเปิดการฝึกอบรม ชุมชนเข้มแข็งตามแนวชายแดน เพื่อเป็นการให้ความรู้ความเข้าใจ ตระหนักปัญหายาเสพติด และเป็นการประชาสัมพันธ์แผนงานโครงการที่กองทัพได้ดำเนินการ ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พร้อมทั้งเสริมสร้างเครือข่ายชุมชน ในการรณรงค์ ป้องกัน และปราบปรามยาเสพติด ซึ่งเป็นพื้นที่เป้าหมายตามแนวชายแดน เพื่อให้ราษฎรเกิดความรักความสามัคคี เทิดทูนสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และให้ความร่วมมือในการแก้ไขและป้องกันปัญหายาเสพติดในพื้นที่ชายแดน ณ หอประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลนครหงส์ อำเภอปากชม จังหวัดเลย การฝึกอบรมครั้งนี้ มุ่งเสริมสร้างความรักและความสามัคคีในครอบครัวและชุมชน พร้อมปลูกฝังจิตสำนึกให้เยาวชนห่างไกลยาเสพติด มีทักษะป้องกันตนเอง และสามารถถ่ายทอดความรู้ต่อสู่ครอบครัว เพื่อเป็นกำลังสำคัญในการร่วมกับภาครัฐแก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืน อันเป็นการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรมาปรับใช้ในชีวิตจริง